สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์ออมทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะออมยืนอยู่ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ยืนกับรถแบรนด์หลักนะคะ อย่างคันนี้เลยนะ เป็น Honda Civic นะคะ ตัว FC นะคะ ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ ตัวรถนะคะ สีเทาดำเดิมๆจากโรงงานเลย เดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อน ไฟหน้าของเขานะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็กระจังด้านหน้าเขานะคะ ได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทาดำแบบนี้เลยนะ ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ หนึ่งขอไข่นอนเนนนะ เจ็ดสองสามเจ็ดนะคะ นี่ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะ รายละเอียดด้านข้างเขานะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะ เดิมจากโรงงานเลย มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เลยนะ กระจกมองข้างของเขานะคะ พับและปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลยนะคะ กันสาดนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่บานเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือเฉี่ยวชนเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีกล้องมองหลังติดตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโลโก้นะคะ ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย แล้วก็ได้เป็นสีโครเมียมด้วย รายละเอียดนะคะ ห้องผู้ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆแบบนี้เลย เก็บของได้จุๆเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะ เรามีให้ครบเลย หัวน็อตเขานะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยนะ นี่โครงสร้างรถยนต์เดิมๆเลย แล้วก็รอยมาร์คโรงงานนะคะ ยังอยู่เลยนะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุเลย โครงสร้างรถยนต์เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดของห้องผู้โดยสารกันบ้าง ห้องผู้โดยสารเขานะคะ พื้นที่ด้านหลังนะ กว้างๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะ ตัวเบาะนะคะ ไม่มียับไม่มีย่นหรือว่าไม่มีรอยฉีกขาดเลย ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda เลยนะคะ มือเปิดของเขานะคะ ได้เป็น Smart Entry แบบนี้เลย ภายในคันนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะ กระจกปรับลงออโต้นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัยแบบ Multi Function ค่ะ สามารถควบคุมนะคะ เครื่องเสียงได้เลย แล้วก็มี Cruise Control ให้ ได้เป็นวิทยุหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นแบบออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า ตัวเบาะเขานะคะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะ ตัวเบาะนะคะ ไม่มียับ ไม่มีย่น ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือขีดข่วนเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะนี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขเลยดูสภาพห้องเครื่องสะอาดแบบนี้เลยนะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนี่รอยเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆแบบนี้เลยคานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะนี่ฝากระโปรงนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic FC นะคะ ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เซลล์ออมเบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะ ก่อนจากกันนะคะออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ